ทนายอานนท์ อานนท์ อานนท์ โอ้ยใหญ่ ลุกขึ้นลุกลุกขึ้น พี่ยันพี่ยันเหยียบ
เฮ้ยไม่ต้องชูป้ายแล้วไม่ต้องชูป้ายต้องชูป้ายแล้วน้อง โทษนะครับเดี๋ยวขอไปนั่งแป๊บ เดี๋ยวขอไปนั่งแป๊บ
ถามพ่อกี้ค่ะในฐานะเป็นศิลปินแต่ว่ามีถูกหมายจับในแบบนี้เราตกใจไหมคะหรือรู้สึกไง
ก็จริงๆตกใจครับคือถ้าใครจำได้ในวันที่ 18 RED ลืมเนื้อ แล้วก็ ขนาดลืมเนื้อยังโดนจับเลย ถ้าจำเนื้อได้ทั้งหมดจะเป็นยังไงผมไม่รู้เหมือนกัน
การถูกจับกุมครั้งนี้ทำให้เรา ต้องต่อไปถ้าต้องมีการขึ้นเวทีเราต้องยังตัดสิน
ก็ผมก็ยังยืนยันว่าผมยังพร้อมที่จะขึ้นเวทีแล้วก็ยังพร้อมที่จะมีเรารู้สึกว่าเราแสดงออกสิ่งที่เราคิดเพลงของเรามันไม่ได้ผิดตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการขึ้นเวทีไปร้องไปแรปของเรามันก็ยังเป็นสิ่งที่เราทำได้อยู่
กับการโดนข้อหา111นะคะกับการไปร้องเพลงเนี่ยเราคิดว่ามันได้รับความยุติธรรมความเป็นธรรมกับเราไหมคะ
ขึ้นอยู่กับดุลพินิจด้วยแล้วก็ความเหมาะสมแต่ว่าผมเชื่อว่าเราก็ยังมี สิทธิเสรีภาพในสิ่งที่เราทำอยู่
ค่ะคุณบารมีค่ะในฐานะที่ปรึกษาสมัชชาคนจนค่ะนะคะกับการถูกหมายจับแล้วก็วันนี้ที่ศาล ปล่อยตัวมาค่ะ
สื่อค่อนข้างจะเยอะนะคะ
ค่ะในความรู้สึกของเราในฐานะที่ว่าเราก็ไปร่วมในฐานะเป็น ของที่ปรึกษาสมัชชาคนจน
บังข้างหน้าเลยครับ
ศาลไม่ควรจะรับคำร้อง
ในช่วงนี้ศาลเขามีคำสั่งหรือเงื่อนไขอะไรในการแสดงออกระหว่างนี้ไหมคะในช่วงได้บอกอะไรไว้เราไหม
ก็เป็นเงื่อนไขปกติ
เฮ้ยไม่ลงหน่อยดิ
ศาลบอกเองว่าสามารถไป
ยังไปได้
ยืนยันว่าไปชุมนุมได้ครับไปชุมนุมได้ซึ่งพวกผมก็ยืนยันว่าพวกผมก็ยังจะไปชุมนุมกันเช่นเดิมแหละครับ
ฮอกกี้คะ1 วันที่เกือบ1 วันเต็มๆที่เราอยู่ข้างในอะค่ะมันทำให้เราอาจจะมีเพลงใหม่ ที่ได้จากประสบการณ์วันนี้ไหม
คือจริงๆคิดเนื้อเพลงไม่ออกครับแต่ขอกลับไปทบทวนว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในวันนี้ที่มันเร็วเร็วมากๆแต่ผมขับรถออกจากบ้าน ตรงหน้าบ้านโดนตำรวจจับอะไรเงี้ย จนถึงตอนนี้ผมยังห่วงยังงงเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็จะพยายามกลับไปเรียบเรียงมาเป็นเนื้อเพลงครับ
เหตุการณ์เมื่อเช้าเห็น
นอกจากคนโดนจับพวกเรา แล้วจากชาวบ้าน
อ๋อ พี่
โดนด้วยเหรอ
ยืนยันนะครับและก็ต้องขอขอบคุณนะ ที่ให้ความเป็นธรรมให้รู้เราประกันตัวและก็ขอขอบคุณสสทุกท่านไม่ว่าจะเป็นพรรคก้าวไกลหรือ พรรคเพื่อไทยที่มาประกันตัวพวกเราครับแต่ผมขอยืนยันในนามของประชาชนว่าเราจะเดินหน้าสู้ต่อไปเพื่อประชาธิปไตยครับ เพราะว่าสิ่งที่เราสู้มาทั้งหมดเราไม่ได้ทำผิดกฎหมายแต่เราทำภายใต้สิทธิเสรีภาพของประชาชนที่พึงจะกระทำได้เพราะฉะนั้นแม้การตรวจสอบครั้งนี้ถึงแม้ว่าอนาคตข้างหน้าที่เราจะสู้ต่อไปแม้ว่าวันหนึ่งคุกจะต้องรออยู่หน้าแต่ผมจะไม่หยุดสู้ครับ
พี่ วันนั้นพี่ไปทำอะไรคะวันนั้นพี่ไปทำอะไรคะ
ผมขึ้นเวทีครับ
อ๋อค่ะ
ขอเสริมนิดนึงนะคือนอกจากผมที่เป็นแรปเปอร์แล้วเรามีแรปเปอร์อีกคนหนึ่งเหมือนกันเป็นน้องแรปเปอร์จากคลองเตยครับคือน้องเพิ่งอายุ9แล้วผมเชื่อว่าเด็ก
9
มีความคิดของตัวเองแล้วเขาก็ได้ไปพูดสิ่งที่เขา ผ่านการแรปผ่านการพูดออกไปซึ่ง ก็
ก็ผมอยากให้ทุกคนนะครับก็ ออกมาครับแล้วต้องขอบคุณผู้ใหญ่
โอ้ยอย่างแย่อย่างแย่
ทนายอานนท์คะอย่างนี้ยังสามารถขึ้นปราศัยในเนื้อหาที่คุณทนายอานนท์พูดต่อได้เหมือนเดิมไหมคะ
ยังได้เหมือนเดิมครับเพราะว่าเราพูดเป็นเรื่องของตามรัฐธรรมนูญทุกประการครับแล้วก็ในช่วงที่จะมีการ ตรากฎหมายและก็ในการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ยิ่งจะต้องมีการพูดเกี่ยวกับการร่างรัฐธรรมนูญให้มันเข้มข้นมากขึ้นครับ
ในส่วนคนอื่นๆที่ มีหมายจับตอนนี้เรายังคงเป็นห่วงคนอื่นที่จะถูกจับตามมายังไงคะ
มาตรการตอนนี้ศาลได้กล่าวว่า ตำรวจไม่ควรที่จะออกหมายจับนะครับแล้วก็ไม่ควรที่จะนำมาฝากขังที่ศาลนะครับควรใช้วิธีในทางการเมืองก็คือปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นสอบสวนเลยนะครับรวมทั้งต่อไปนี้ถ้ามีการออกหมายจับเนี่ยศาลอาจจะพิจารณาไม่ออกหมายจับโดยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการออกหมายเรียกก่อนนะครับซึ่งแต่ละสถานการณ์มันคลี่คลายกันครับ
มีการคุยกันเรื่องของความผิดมาตรา116ไหมคะอย่างเช่นที่ไปร้องเพลงเนี่ยค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ลงรายละเอียดของคดีครับ
อ่าฮะ
เมื่อกี้แนวทางที่บอกว่าตำรวจควรออกเป็นการหมายเรียกไม่ต้องฝากขังคือเขาบอกเราหรือว่าเราเสนอว่าทางกฎหมายควรเป็นแบบนั้น
ศาลเป็นคนตำหนิตำรวจนะครับว่าไม่ควรที่จะนำเรื่องนี้มาทำให้ศาลเนี่ยวุ่นวายครับเพราะว่าตำรวจสามารถออกหมายเรียกได้ตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับแล้วก็พวกเราทุกคนก็พร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการนะครับไม่จำเป็นที่ต้องมาตามจับให้เกิดความวุ่นวายแล้วก็ให้เกิดการกระทบกันนะครับพวกเราพร้อมถ้าออกหมายเรียกมาแล้วก็ไปนะครับอย่าทำให้กลายเป็นว่าเอากระบวนการยุติธรรม
อ๋อ ค่ะ
มาคุกคามพวกเราครับ
อย่างคนที่เหลือก็เป็นนักศึกษาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
และศาลท่านได้ให้
นักศึกษาไม่มีทาง
แนวทาง
หรือว่าไม่มีทางเป็นผู้ประกอบการฐานอยู่แล้วครับนักศึกษาทุกคนพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมครับดังนั้นเนี่ย อยากส่งสัญญาณไปถึงทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับว่าให้ใช้วิธีปกติแล้วก็วิธีตามกฎหมายกับพวกเราอย่าใช้ศาลนะครับอย่าใช้กระบวนการยุติธรรมเป็นเครื่องมือในการเรียกร้องของพวกเราครับ
แสดงว่าถ้าต่อไปกลุ่มที่เสี่ยงว่าจะถูกหมายจับถ้าถูกจับกุมก็อาจจะได้รับประกันตัวในชั้นสอบสวน
หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาต แยกย้าย
ถ่ายหมู่หน่อยดิ
ได้ครับ
โอ้
9 คนหน่อยครับ
ค่ะขอบคุณใครนะคะ
แวกเลยค่ะ
หลังหน่อยได้ไหมครับ
ขอ โอ้
มาทางนี้นะครับ
ฮอกกี้ฮอกกี้ออกมาข้างหน้าหน่อยค่ะ
ทั้ง9คนนะครับที่ได้รับการประกันตัว
โอเค ภาพนิ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวขอวิดีโอด้วยนะคะ
ขอวิดีโอด้วยนะครับผม
จ้าจ้าจ้า
ตำรวจสามารถ สามารถให้ประกันตัว
อย่าเพิ่งเคลื่อนย้ายนะคะ ภาพนิ่งเสร็จแล้วขอวิดีโอข้างหลังด้วยค่ะ
ไม่นะครับ
แป๊บนึงค่ะ ขอวิดีโอด้วยนะคะ ได้ยังได้ยัง ยังใช่ไหม
ยังเลยครับผม
โอเค ภาพนิ่งเสร็จยังคะขอทีวีนะคะ โอเค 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 ภาพนิ่งได้แล้ว
ก็เรียกว่าทั้ง 9 คนได้รับอิสรภาพแล้วก็ยังยืนยันว่าจะไปร่วมกิจกรรมชุมนุมต่อนะครับ เพราะว่าศาลแจ้งว่า ทนายอานนท์บอกว่าศาลบอกว่าก็ยังไปชุมนุมได้นะครับ
มือถือค่ะ มือถือค่ะแป๊บนึงค่ะ
ตอนนี้ครับ ประชาชนนะครับ ก็มากอดให้กำลังใจนะครับ กับ กลุ่มประชาชนที่ มีชื่ออยู่ กลุ่มแรปคลองเตย ครับซึ่งวันนี้การประกันตัวนะครับ ก็มีการใช้ ตำแหน่งของนักการเมืองนะครับ จาก2พรรคนะครับพรรคเพื่อไทยและก็พรรคก้าวไกลนะครับพรรคก้าวไกล3คนเพื่อไทย2คน ก็ใช้ตำแหน่งนักวิชาการอีก4ท่านนะครับในการประกันตัว
และนี่ก็คือบรรยากาศหลังศาลอนุญาตให้9แกนนำ ผู้ปราศัยและก็ นักร้องวงแรปกลุ่มเยาวชนปลดแอกนะครับศาลให้การประกันตัว 100,000 บาทนะครับทั้งนี้ทนายอานนท์ได้เปิดเผยว่า ทางพนักงาน ทางศาลได้ตำหนิการขอออกหมายจับของเจ้าที่ตำรวจนะครับโดยระบุว่า จริงๆแล้วด้วยอำนาจของพนักงานสอบสวนก็สามารถ ใช้การออกหมายเรียกได้ไม่ต้องขอศาลออกหมายจับทั้งนี้มีการเปิดเผยอีกว่าถ้าหากรอบหน้ามาขอออกหมายจับอีกศาลอาจจะ พิจารณา เป็นอย่างอื่น ที่ไม่เหมือนในครั้งนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินตามกันไปสักพักหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของวง หนึ่งในวง RAD นะครับคือคุณฮอกนะครับที่ถูก จับเมื่อตอนช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ มีการตะโกนว่าแรปไม่ใช่อาชญากรรมนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินชมบริเวณ โดยรอบนะครับ ก็ วันนี้การประกันตัวของแกนนำ ผู้ปราศัยและก็นักร้องบนเวที เยาวชนปลดแอกทั้ง 9 คนนะครับใช้ตำแหน่งของสสเพื่อไทยสสก้าวไกลและก็นักวิชาการอีก4คนนะครับรวมเป็นทั้งหมด9คนนะครับ เดี๋ยวเราจะพา เดิน ด้านใน นี่เป็นหนึ่งในน้องที่โดนหมาย นะครับเป็น หนึ่งใน ศิลปินแรปนะครับ ขอสัมภาษณ์นิ่งได้ไหมครับจากข่าวสดออนไลน์ ช่วยเล่าเหตุการณ์ตอนที่โดนควบคุมตัวนิดนึงเพราะเนื่องจากวันนี้มาหลายคนมาก
คือผมก็กำลังจะเดินทางไปสน.สำราญราษฎร์พอดีครับ
เดี๋ยวมานิดนึงก็ได้เดี๋ยวมันจะได้ไม่โดนถนนโอเคอ่ะได้
จะเดินทางไปสน.สำราญราษฎร์พอดีครับที่จะไป
ครับ ครับ
แต่ว่าก็มาถูกตัวซะก่อนนะครับ
ครับ
ผมก็ยืนยันกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าผมไม่
ครับ
เรียกว่าอะไรไม่รับ ในข้อกล่าวหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ครับครับ
เพราะว่าผมยังยืนยันว่าสิ่งที่เราทำทุกคนนะครับทั้งผู้ถูกออกหมายจับก็ดีนะครับผู้ถูกออกหมายเรียกก็ดีมันไม่ผิดนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วผมไม่รับแล้วก็คนอื่นก็ไม่รับเช่นกันนะครับก็วันนี้นะสถานการณ์ก็เป็นไปได้ดีครับผ่านไปได้ดีทางศาลก็ตำหนิตำรวจนะครับว่า
ครับ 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 ครับ
ทำไม เรื่องอย่างนี้ทำไมคุณถึงออกหมายจับนะฮะทั้งที่มันไม่สมควรจะออกหมายจับ
อ่า ครับ
นะครับ
ครับ
เพียงแค่คุณออกหมายเรียกเนี่ยพวกเราก็ไม่คิดที่จะหนีแล้ว
ครับ ครับคื
คุณจะออกหมายจับครับ
อ โดยรวมคือศาลตำหนิในเรื่องนี้กับตำรวจใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ ศาลตำหนิเรื่องนี้ตำรวจเพราะว่าจริงๆเรื่องนี้เขากลัวว่าเขาให้เหตุผลว่าตำรวจเนี่ยว่าเรากลัวเราจะหนีครับ
ครับ
แต่จริงๆครับเราไม่หนีแล้วครับเพราะว่าเงินทองก็ไม่มีกันอยู่แล้วครับเศรษฐกิจก็อย่างนี้ครับก็คงไม่หนีแล้วครับ
ครับ ครับ โอเค
อยู่สู้นะครับ
ครับ แล้วถ้าหากมีเวทีรอบหน้าจะขึ้นอีก
ขึ้นแน่นอนครับ
โอเคขอบคุณมากครับโอเคขอบคุณครับ
ออกมาได้เลยครับ
โอเค และนี่ก็คือบรรยากาศหน้าศาลอาญานะครับ
สู้นะครับผมสู้เต็มที่ครับ
เดี๋ยวจะเอาก่อน คนไม่ผิดติดคุก คนไม่ผิดติดคุกแต่คนจังไรมีคนไหว้นี่เดี๋ยวจะเขียนให้ คนไม่ผิดติดคุก แต่คนจังไรมีคนกล่าวว่าเดี๋ยวจะเขียน
วันนี้ไอ้พวกหน้าหมอไอ้หน้าหมอไอ้หน้าหมอยมันไปอยู่
เดี๋ยวสูงนี้เขาได้เปรียบจริงๆนะ
ไล่ให้ไปต่อแถวอ่ะต่อแถวต่อแถวไปต่อแถว
เดี๋ยวเราจะพาเดินดูบรรยากาศโดยรอบนะครับก็มีการหลังจากการได้รับการปล่อยตัวก็มีการจับกลุ่มพูดคุยกันของ ผู้ชุมนุมแล้วก็แกนนำผู้ปราศัยที่เพิ่งได้รับการปล่อยตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะคุยกับ พี่ลูกตาลนะครับหรือคุณสุวรรณาตาลเหล็กนะครับ
สวัสดีครับผม
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับพี่ตาลจากข่าวสดออนไลน์ ครับ เมื่อคืนก็เห็นพี่ตาลอยู่ที่หน้าสน.ชนะสงครามแล้วคิดไหมครับว่าเมื่อวานจะโดน พี่เดี๋ยวพี่ตาลช่วยเล่าเหตุการณ์นิดนึงว่า เห็นตอนแรกที่มีข่าวว่าพี่ตาลโดนกระชากด้วยอะไรเงี้ยครับขอคร่าวๆ
ก็ไม่มีอะไรมากเมื่อวานนี้พอได้ข่าวว่า อานนท์เนาะถูกคุมตัวจาก
มุมนิดนึงแสงโอเค
ศาลอาญา
ครับผม
รัชดา
ครับ
ไปที่สน.ชนะสงครามก็เลยไปเพื่อที่จะไปเป็นกำลังใจให้กับอานนท์
ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอได้รู้ว่าอานนท์เนี่ยได้ จะถูกส่งขึ้นไปที่ศาลอาญาวันรุ่งขึ้น
ครับ
ก็เลยได้ข่าวพี่บารมี
ครับ ครับ
นะคะโดนจับที่มาที่สน.สำราญราษฎร์
ครับผม
ก็เลยจะเดินทางไปที่สน.สำราญราษฎร์แต่ปรากฏว่าในระหว่างที่ อยู่หน้าสน.ชนะสงครามเนี่ย
ครับ
ก็มี คนเดินมาที่รถเนาะแล้วก็มีคนตะโกนว่าพี่ตาลจะไปไหน
ครับ อ่า
ก็เลยตอบว่าจะไปสน.สำราญราษฎร์แต่ปรากฏว่าผู้ชายประมาณ
ครับผม
5-6 คน
อ่า
เข้ามาเพื่อจะจับกุม
อ่าครับ
แล้วคราวนี้เนี่ยเราไม่เห็นบัตรไม่เห็นหมายไม่อะไรใดๆทั้งสิ้น
แสดงว่าตอนที่เข้ามาจับพี่ตาลนี่ก็ไม่ได้มีการแสดงหมายแสดงอะไร
ไม่มีอะไรเลย ก็จนเดินไปถึงรถเปิดประตูรถจะขึ้น
ครับ
แล้วก็ชายฉกรรจ์กลุ่มนั้นน่ะ
ครับ
ก็จะมีคนสองคนที่จับแขนแล้วก็ชากลงจากรถ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็บอกให้ไปกับเขานี่ก็ยืนยันว่าไม่ไป
ครับ
แล้วก็ไม่เคยคิดที่จะหนี
ครับ
ถ้าจะจับก็คือให้จับแต่ต้องแสดง
ครับ ครับ
คราวนี้เนี่ยก็เถียงกันอยู่พักหนึ่งจนกระทั่งก็เดินเจ็บแหละ
ครับ
แต่คราวนี้เนี่ยเราก็ไม่ยอมยืนยันที่จะไปเองจนมีตำรวจท่านหนึ่งก็มาบอกว่าโอเค
อ่า ครับ
ถ้าอย่างนั้น ให้คำมั่นได้ไหมประมาณว่า จะไม่หนีใช่ไหมก็เราไม่หนี
ครับ ครับ
เราก็เลยไปที่สำราญราษฎร์พอลงไปปุ๊บ หน้าสำราญราษฎร์ยังไม่ได้เข้าไปข้างใน
อ่าครับผม
ก็มีเจ้าหน้าที่มาแสดงตัวแล้วก็ถือหมายจับมา
อ่าครับ
ที่หน้าสำราญราษฎร์ก็ยืนยันนะคะ
ครับ
ว่าไม่ได้ไปมอบตัวเพราะเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วหมายจับหรือหมายเรียกกันแน่
ครับ
เพราะว่าความชัดเจนจากเจ้าหน้าที่ไม่มีเลย
อ่า ครับ
นะคะแต่ว่าสิ่งที่เรารู้สึกแย่ก็คือว่าเราถูกกระทำจากเจ้าหน้าที่ที่มากระ
ครับ ครับ
ชากเรา
ครับ
ไม่เคยทำแบบนั้น
ครับ
ไป
วันที่18กรกฎาคมซึ่งเป็นวันที่ทำให้พี่ตาลต้องโดนหมายเนี่ยวันนั้นพี่ตาลไปเป็น ผู้ปราศัยเฉยๆหรือว่าไง
จริงๆแล้ววันนั้นจะว่าเป็นผู้ปราศัยเลยก็ไม่ใช่ เพราะช่วงหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะต้องชี้แจงเนาะชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องกิจกรรมว่าอะไรยังไงก็ขึ้นไปพูดนะคะขึ้นไปพูดก็เลย
ครับ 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 ครับ
ถูกมองว่าเป็นแกนนำในการ ซึ่งการจัดนั้นเป็นน้อง
ครับ หากมีเวทีครั้งหน้าพี่ตาลก็
ไป
ไปและขึ้นด้วย
ใช่ถ้ามีโอกาส
โอเค โอเคขอบคุณมากครับ โอเค และนี่คือบรรยากาศหน้าศาลอาญานะครับ เดี๋ยวเราจะ จบการไลฟ์เพียงแค่นี้นะครับ นี่คือบรรยากาศหน้าศาลอาญานะครับ และแล้วก็เราจะจบการไลฟ์ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ